โอ้โซ่อยู่
นะนี่นี่นี่
เนี่ยเจออีกแล้ว นี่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 ลุงเนตรเจอแล้วครับ
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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  ลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ ลุงเนตรไม่ได้ลงคลิปนานเลยหลายวัน เพราะว่าลุงเนตรหยุดพักช่วงสงกรานต์เนาะแล้วก็ไปหาหมอหมอนัดเมื่อวันที่สิบเก้าเมษายนนะครับไปหาหมอมาเรียบร้อยเกี่ยวกับลุงเนตรปวดท้องนั่นแหละ ตอนนี้ดีขึ้นมากแล้วครับดีขึ้นมากแต่หมอก็ยังให้ยามากินอยู่วันนี้ลุงเนตรเลยพาออกมาหาอยู่หากินแต่ลุงเนตรไม่บอกนะว่าจะมาหาอะไรเดี๋ยวไปดูกันเนาะว่าลุงเนตรมาหาอะไรตอนกลางคืนแบบนี้ตอนนี้ก็ดึกแล้วนะลุงเนตรออกบ้านมาก็สี่ทุ่มกว่าเพราะว่าพันสามโทรเรียกลุงเนตรให้ออกมาหาด่วนเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าพันสามเรียกลุงเนตรมาหาตัวอะไร นี่นี่นี่อุปกรณ์ที่ลุงเนตรจะเอามาใส่นะครับไปลุยลุยลุยเดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในป่าเนี่ย ได้ไม่ได้ไม่รู้นะแล้วก็จะเจอพันสามหรือเปล่าไม่รู้ โอ้นู่นครับ น่าจะเป็นไฟพันสามเดี๋ยวไปดูที่ใช่หรือเปล่า พันสามเรียกลุงเนตรมาพอกี่โมงแล้วน่ะสิบโมงกว่าที่ว่าโอ้ใช่ใช่ใช่อ้าวพันสาม
เอาสวัสดีครับ
<laughs> มาหาตัวอะไรวันนี้
อ่าตัวอ่อนจักรจันทร์ครับ
ฮะ
ตัวอ่อนจักรจันทร์ครับเนี่ยครับ
ที่เรียกมาเนี่ยนะ
ครับผม
เนี่ยครับเรียกลุงเนตรมาหาตัวจักรจันทร์โอ้พันสามไปเยอะเลย
นี่ครับ
โอ้พอได้ตำน้ำพริกแล้วครับ
เริ่มมีปีกอ่อนๆแล้วครับนี่ครับสวยๆเลย
โอ้มันออกครั้งแรกเนาะ
ครับผม
ครั้งแรกของปีนี่นี่แต่เป็นแบบนี้พันสามไปเยอะเลยนะ
ครับยังมีในกระเป๋าอีกครั้บ
โอ มีเยอะมีเยอะไปไปหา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 ใครหามันเด้อ <laughs> ไปแล้วครับ
นี่ครับ โอ้โอ้นี่ครับมาดูครับนี่นี่ครับ
ปีนี้มันกำลังออกครั้งแรกนะ
อ่านี่ครับ
พันสามเรียกมาเจอเลย
นี่ครับนี่ครับ นี่
นี่มันอยู่แบบนี้
นี่ครับมันหลบ
นี่ครับตัวอ่อนจักรจันทร์
อ้าว นี่ตัวหนึ่ง
นี่เยอะแยะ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  โอ้มันกำลังเริ่มออกพันสามบอกใครหรือยังเนี่ย
ยังครับผม
ยังยังยังแอบแอบมาครับแอบแอบเอาเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บ
เก็บเก็บไปตามหาตามหาเดี๋ยวเนี่ยก็จะหาแล้วครับนี่นี่นี่ลุงเนตรเจอแล้วครับ ตัวสวยๆเลยตัวอ่อนตัวอ่อน <laughs> ตัวมันจะเป็นแบบนี้เนาะอย่างที่ถ่ายให้ดูเมื่อกี้พันสามเนี่ยเยอะเลยนะ นี่นี่นี่ เอาเก็บเก็บเก็บ ไปโน่นเดี๋ยวตามไปทางโน่นครับ มันอยู่ตามต้นไม้แบบนี้ครับนี่นี่พันสามเรียกนี่มาดูครับ โอ้หลายตัวเลยเนาะ มันอยู่แบบนี้นะ เนี่ยครับ มันจะเป็นแบบเนี้ย จักรจันทร์ โอ้เยอะแยะเยอะแยะ เอาไปตำน้ำพริกเนาะพันสามเนาะ
ครับผมนี่นี่ดูฝั่งนี้ติดกันนะครับ
นี่อีกนี่อีก
นี่นี่นี่ฝั่งนี้
โอ้เดี๋ยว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 เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้โห เนี่ยเนี่ยเนี่ยอร่อยนะครับอร่อย ตัวอ่อนจักจั่นครับ
ตัวนึงโอ้นี่อีกตัวนึง
เยอะแยะเก็บเก็บเก็บ
เก็บเก็บเก็บแล้วครับเก็บเก็บเก็บโอ้
เนี่ย
นี่ข้างล่างนี่ครับ เนี่ย สองตัวติดกันเลย
โอ้
ข้างบนนี่ก็ดีโอ้ข้างบนนี่
โอ้ตัวสวยๆเลยครับ โอ้มันจะอยู่แบบนี้ครับเนาะ อืม นี่เสร็จละ เดี๋ยวมีเมนูเด็ดแน่แบบนี้ นี่ครับเก็บ เก็บ <laughs> พอได้ตำน้ำพริก โอ้นี่ก็ใช่ครับเนี่ยนี่นี่นี่ เยอะแยะเลย เก็บครับเก็บ อืม โอ้เยอะแยะเลยครับเยอะแยะเลย มันกำลังออกครับนี่นี่ โอ้เยอะจริงๆเยอะจริง ปีที่แล้วเนี่ยก็มาเก็บกับพันสามนะ ปีนี้เล่นก่อนเขาเลย ออกบ้านมาก่อนที่ สี่ทุ่มกว่าละพันสามเรียก <laughs> โทรเรียกนี่นี่นี่เยอะแยะเยอะแยะพันสามเรียกเยอะแยะเลยนะครับ โอ้จะอยู่แบบนี้ ตัวน่ากินมากครับตัวอ่อนตัวอ่อน เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาไปทำน้ำพริก <laughs> เนี่ยวิธีหาก็จะแบบเนี้ยครับมันอยู่ตามต้นกล้วยต้นยูคาเจอไหม
นี่นี่ครับนี่
เนี่ยนี่พันสามก็เจอละ
เอานู่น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 
เยอะแยะเลยเก็บเก็บเก็บเอาเก็บ
นู่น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 เยอะเลย นี่นี่ครับนี่ครับ
ก็จะเก็บกันแบบเนี้ยนะ
เนี่ยนี่ครับนี่ครับโอ้ยนี่นี่นี่
โอ้เยอะแยะเยอะแยะ
เก็บแล้ว
โอ้ไหนนะ
นี่ครับ
อืมมันจะอยู่แบบเนี้ยเยอะแยะเลยครับ
หนึ่งสองสามครับ โอ้นี่ก็มีดู
เก็บ
โอ้ยเยอะเยอะเยอะ
เอาไปยืนลำเหลือได้นักขนาดนี้
เอาไป ตำน้ำพริกครับ
<laughs>
เอาทอดกรอบ
โอ้เยอะจริงๆ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่เยอะแยะครับ นี่ ตัวอ่อนครับตัวอ่อน กำลังออกครับครั้งแรก
ไปหามันแปลงร่างเอาเนี่ยขายร่างเนี่ย
ภาษาบอกว่ามันกำลังจะแปลงร่าง
นี่ครับกำลังแปลงร่างครับ
<laughs> มันกำลังจะแปลงร่าง
นี่ครับกำลังแปลงร่าง
ไหนแปลงแบบไหน
นี่ครับ
ไหน โอ้ นี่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  เอเลี่ยน
เฮ้ยเลย
<laughs> ไปพอได้ตำน้ำพริกนี่ อืม จักจั่นอ่อน มาก่อน
นี่ครับนี่ครับนี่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 ครับ
เนี่ยเจออีกแล้ว โอ้มันจะอยู่แบบนี้ครับเนาะ
ครับผม
สองตัว
สองตัว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ยนี่ก็มี
โอ้ลุงเนตเก็บหมดละมาสามไปเก็บลุงเนต ยอก ยอก โอ้ย ตัวน่ากินเลยครับ เนี่ยครั้งแรกของปีออกละออกละ โอ้นี่ตัวครับมันเอฟเอฟอยู่นี่ครับ เอฟเอฟอยู่แบบนี้ เอา เอาคลิปแรกของหลังจากที่สงกรานต์แล้ว ส่งแมงจั่วหรือแมงจักจั่นครับ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว เนี่ยครับ มันอยู่แบบนี้เก็บ มันลอกคราบแล้วครับ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว นี่ ห้อยต้นโล่นอยู่นี่นี่ <laughs> ห้อยต้นโล่น เสร็จ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ มันห้อยหัวอยู่นี่ครับนี่นี่นี่มันห้อยหัวอยู่แบบนี้ เป็นไง ดูก็จะจะเลยนะ <laughs> เสร็จลุงนี่ นี่นี่คาบมันออกไปครับแมว เก็บครับเก็บ ตัวสวยๆนี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ เนี่ยมันห้อยหัวอยู่แบบเนี้ย อืม ตัวสวยตัวสวย เก็บครับเก็บ ไม่ได้ลงคลิปนานเลย <laughs> เอา นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ นี่ เนี่ยครับออกคาบมาแล้วออกคาบมาแล้ว ตัวอ่อนตัวอ่อน นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ ห้อยอยู่นี่ แอบยังไงก็ ลอดสายตาไปยาก <laughs> พอได้ตำน้ำพริก ตัวนี้กำลังแปลงร่างนี่ครับ กำลังกลายร่าง <laughs> เป็นไงทางบ้านเพื่อนๆแล้วก็ เอฟ ซี ออกหรือยัง นี่บ้านลุงเนตรออกแล้ว ได้ตำน้ำพริกแล้วครับ ตัวมันสวยนะเนาะ เนี่ยตัวใหม่ๆแบบเนี้ยน่ากินมาก ลมพัดแรงเลย วันนี้ฝนตกนะครับพายุเข้าบ้านลุงเนตรอะ พายุเข้า ลูกเห็บก็ตก ลูกเห็บลงด้วย เนี่ยตัวกล้วยหักหมดเลย เนี่ยครับลมมันแรง ต้นกล้วยหักหมดเลยอ่ะนู่นพันสามอยู่นู่น ต้นกล้วยหักหมดเลยครับ ค่อยๆส่องไปแบบนี้ครับ ปีแรกออกแล้วนี่ เจอแล้วครับ เจออีกแล้วเจออีกแล้ววันนี้คนไม่เยอะคนชั่วหน่อย มีลูกเนตกับพันสามสองคนเอง นี่ โอ้นี่กำลังไต่ขึ้นมายังไม่ลอกคราบเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันยังไม่ลอกคราบครับลอกมั่ง ลอกยังนี่
ยังยัง
ยังเนาะมันเป็นสีน้ำตาลอยู่นี่
กำลังไต่ขึ้นมา
อืมแบบนี้ยังไม่ลอกคราบครับเนี่ยเป็นสีน้ำตาล นะครับคราบมันจะสีน้ำตาลเนี่ยถ้ามันลอกมันจะสีขาวๆ เอาเก็บ นี่มันแอบแอบอยู่นี่ครับ <laughs> แอบแอบอยู่ต้นกล้วยนี่ เอาเก็บครับเก็บ พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ เก็บ <laughs> เก็บ เสร็จ พอได้พอได้ นี่ครับพอได้ อืมพอได้เลย อู้ ที่ต้นยูคานี่หลายตัวครับหลายตัว นี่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 ตัวนี้ก่อนเก็บตัวนี้ก่อน เก็บ นี่ครับ นี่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 ดูมันทำดูมันทำ ดูมันทำหลอกขาบละ นี่ครับนี่ นี่ นี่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 โอ้เยอะเลย นี่คาบมัน นี่ตัวอ่อนมัน เสร็จ พอได้ตำน้ำพริกอย่างที่ลุงเนตรบอกแหละ <laughs> ตัวนี้ตัวกล้วย เมื่อกี้ต้นยูคาได้หลายตัวเลยนะ นี่ตัวกล้วยก็มีครับ มันอยู่ทั่วไป บรรยากาศก็จะเวงหน่อยนะครับมาคนเดียวนี่ เสียวสันหลังเหมือนกันนะเนาะ นี่ตัว นี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ นี่ นี่นี่นี่ อืมสวยๆทั้งนั้นเลย กากมาทิ้ง เจออีกแล้วเจออีกแล้ว คลิปลุงเนตรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ <laughs> ดูเพื่อความบันเทิงเนาะ นี่ ก็หากินกันไปแบบเนี้ย นี่นี่นี่สองตัวนี่ครับ มันแอบอยู่พื้นต้นใบกล้วยเออตกไปตัวละ เอาตัวนี้ก่อน นี่ตัวนึงนี่ พ่อได้ตำน้ำพริก <laughs> นี่ไม่ใช่นะครับเนี่ย นี่กำปุ้ง <laughs> กำปุ้งหรือว่าแมงมุมครับภาษาเหนือเป็นห้องกำปุ้งเนอะ กินไม่ได้กินไม่ได้นี่นี่นี่ตัวใหญ่เลย กำปุ้ง นี่แมงจั่ว <laughs> แมงจั่ว ต้องสังเกตดีๆครับนี่ มันแอบอยู่แบบเนี้ย มันแอบแบบนี้ครับ นู่นครับ ดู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 มันแอบ <laughs> มันแอบ เสร็จ โอ้ตรงนี้หลายตัวตรงนี้หลายตัว นี่ ภาษาเหนือเป็นห้องวันนักขนาดครับนี่ โตหนึ่ง <laughs> นี่แหมโตหนึ่ง นี่แหมโตหนึ่ง นี่ครับนี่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  โตหนึ่งหรือว่าตัวหนึ่งนั่นแหละ <laughs> โอ้นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ นี่นี่นี่ นี่ เสร็จ นี่นี่นี่มันอยู่ที่เก้าเก้าขาหรือว่าต้นขาครับ ต้นหัวขาเรานี่แหละ หลายตัวเลย นี่ตัวหนึ่ง หืม อยู่กับต้นขานี่ สงสัยมันอยาก คั่วใส่ขา <laughs> โอ้ นี่ครับใช่เยอะแยะเยอะแยะ โอ้ หลายตัวหลายตัว นู่นอีกนู่นอีก นี่มันแอบอยู่นี่ โอ้โห หลายตัวเลย โอ้บนนู่นก็ใช่ครับ นี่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  นี่ อึ๊บเอา ค่อยๆซองก็ค่อยๆเจอครับเนี่ย เอาเก็บหมดหมดเก็บเส่งๆแอบดีจริงๆเนี่ยครับ ไม่สังเกตไม่เห็นนะเนี่ย ตัวอ่อนตัวอ่อน นี่ก็ใช่นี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 ่ จริงๆมองไม่เห็นนะเนี่ยมันอยู่แบบเนี้ย เนี่ยครับอยู่พื้นใบไม้เนี่ย เจออีกเก็บอีก พออยู่พอกินอยู่ครับ นี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ อยู่แบบนี้มันใช่อยู่แล้ว ตัวเขียวๆเนี่ย <laughs> ตัวเขียวๆโอ้นั่นก็ใช่ นี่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  นี่อยู่กับต้นตะแพะนี่ หรือว่าต้นตาเสือ ต้นสาบเสือไม่ใช่ตาเสือลุงเนตรเรียกผิด <laughs> ต้นสาบเสือ หรือต้นตะแพะนี่แหละครับนี่ตัวต้นกล้วยโอ้สองตัวข้างหลังนี่ตัวนี้นี่นี่นี่เกาะอยู่ใกล้ๆกันเลย โอ้ยเยอะเยอะ นี่ เจออีกละ โอ้นี่สองตัว โอ้เยอะแยะเยอะแยะ เยอะแยะเยอะแยะ ถือว่าเยอะเลยนะครับ มันออกหัวปีเนาะ นี่ นี่ก็ใช่ เก็บครับเก็บ เก็บเซ็งๆ นี่ นี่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  หืม อย่าแอบ นี่ตัว แต่ตัวนี้กำลังจะตีลังกาครับหงายท้องอยู่เนี่ยครับเนี่ย <laughs> เนี่ยครับ มันกำลังจะตีลังกาหงายท้องเนี่ยเนี่ยเนี่ย เก็บ นี่ อยู่ในป่าหญ้าตรงนี้ครับ เก็บเลย เนี่ยภาษาผมไต่ขึ้นมาใหม่ไหน โอ้ เนี่ยไต่ขึ้นมาใหม่ยังไม่ลอกคราบเนาะ ยัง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 ไม่ลอกคราบ เนี่ยครับ นี่ เป็นแบบนี้ที่ยังไม่ลอกคราบนะที่ลอกคราบแล้วจะเป็นแบบนี้สีคนละสี นี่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  มันกำลังจะตีลังกาครับเนี่ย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  <laughs> โอ้ตัวอ่อนตัวอ่อน เก็บเก็บเก็บ เก็บ แอบอยู่ข้างต้นยูคานี่อีก เอา นี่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  มันแอบอยู่เนี่ยเนี่ยครับ <laughs> เดี๋ยวเนี่ยจะพอแล้วนะ เดี๋ยวไปดูพันสามสิ ขาพันสามก็พอหรือยัง โอ้โหกลางค่ำกลางคืนเนาะ ดึกดื่นค่อนคืนก็หาอยู่หากินกันไป นู่นพันสามอยู่นู่นอยู่ไกลเลยครับพันสามน่าจะได้เยอะ ดูนี่ก็พออยู่พอกินละพอยังพันสาม
พอแล้วครับได้พอ
พอแล้วเนาะไปไปเดี๋ยวไปสรุปผลงานกันดีกว่า ดึกละดึกละ ครับเดี๋ยวลุงเนกพันสามจะสรุปผลงานให้ดูนะว่าได้เยอะขนาดไหนแมงจ้วแมงจ้ว มาดูของพันสามครับโอ้โห พันสามได้เยอะแยะเลยนี่ครับอันนี้ครึ่งถุง ครึ่งถุงอ่ะ โอ้โห แมงจ้วแมงจ้วนี่นี่นี่ เดี๋ยวเยอะแยะเลยครับ นี่นี่ เนี่ยในถุงเนี่ยใช่หมดเลยแล้วก็ใน เนี่ยในกระป๋องเนี่ย อืมนี่นี่ของลุงเนตร <laughs> พอได้ตำน้ำพริกอยู่ครับพอได้ตำน้ำพริก เป็นไง คืนนี้ลุงเนตรกับพันสามพามาส่องแมงจ้วแมงจ้วโลแมงจักรจันนะครับภาษาเหนือเป็นห้องแมงจ้วพอได้ตำน้ำพริกเลยนะแต่พันสามได้เยอะเลยพันสามเนี่ยเอาไปขายนะครับขายด้วยกินด้วยโลเท่าไหร่พันสาม
โลละห้าร้อยครับ
โลประมาณห้าร้อยบาทนะครับทางบ้านเรือนเขาขายนะโลประมาณห้าร้อยบาทลุงเนตรกับพอได้ตำน้ำพริกแล้วเอาเอาเอา เนี่ย หาอยู่หากินกันไปเนาะแมงจ้วเนี่ยกำลังออกครั้งแรกของปี
ครับผม
ครั้งแรกของปีครับลุงเนตรกับพันสามก็เลยเอฟเอฟมาเอาก่อน <laughs> ก็มีคนมาหาอยู่บ้างมีกี่คนพันสามเมื่อกี้
สามสี่คน
สามสี่คนก็ไม่ค่อยเยอะเพราะว่าเขายังไม่เคยรู้แต่คลิปนี้ออกไปไม่แน่ไม้จะแตกเนาะ <laughs> ไม้จะแตกเอาเอาไม่เป็นไรเนาะมันใครมันมันให้อยู่ให้กินแบบเนี้ยลุงเนตรก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเนาะช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ก็หยุดพักไปหลายวันแล้วก็ไปหาหมอด้วยหมอนัดอย่างที่บอกนั่นแหละ ก็ดีขึ้นละ ผู้แงก็ไม่ได้ยอกนานเลยสบปากโจโร่ <laughs> เดี๋ยวลุงเนตรจะให้ ปานางทำกับข้าวให้ดูด้วยนะเมนูนี้นะเมนูเมกจั่วครับปานางจะทำอะไรก็ไม่รู้นะเดี๋ยวลุงเนตรกับพันสามกลับบ้านก่อนนะครับดึกละกี่โมงแล้วเมื่อกี้
อ่า เที่ยงกว่า
เที่ยงคืนกว่าเที่ยงคืนกว่ากลับบ้านก่อนนะครับเดี๋ยวลุงเนตรจะให้ปานางทำกับข้าวให้ดูด้วยไปไปกลับบ้าน โอ้ยเดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเยอะ มาครับมาทำกับข้าวทำกับข้าวปานางสวัสดีจี
สวัสดีค่ะ
วันนี้ ปานางจะทำ เมนูจักรจันทร์หรือเมนูเมกจั่วเมื่อคืนลุงเนตรไปส่องมาเมื่อตอนกลางคืนนะครับไปกับภาษามพอได้พอได้เนี่ยเนี่ยพอได้เลย แมงจักรจันทร์ตัวอ่อนครับปานางชอบกิน พันสามขายโลละห้าร้อยกันนะ <laughs> กว่าจะได้กว่าจะได้กำลังออกครับกำลังออก
ตัวอ่อนจักจั่น
ก็ยังดีเนาะที่มันได้พอมาทำเมนูเดี๋ยวไปดูกันปานางจะทำเมนูอะไร มา มาดูส่วนผสมที่ปานางจะทำกับข้าวนะครับจะคั่วแมงจักรจันทร์มีอะไรบ้างปานางที่จะเอาคั่วกับแมงจักรจันทร์
มีข่า ข่าอ่อน
ข่าอ่อน
กระเทียม
กระเทียม
หอมแดง
อ้าวหอมแดง
พริกป่น
พริกพริกป่นแค่แค่เนี้ย
แค่เนี้ย แค่เนี้ย
สูตรปานางสูตรปานางอร่อยไหมอร่อยไม่รู้นะเดี๋ยวไปดูกันนะ
อร่อยแน
เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยว่ไปดูกัน ตำเครื่องมาก่อนตำเครื่องมาก่อนสูตรปานาง ทำทุกครั้งก็อร่อยทุกครั้งอะนะปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งเอาเอา อร่อย ปานางชอบกินนะ ช่วงนี้งดผู้แงนเนาะไปหาหมอมาเมื่อวันที่สิบเก้าอย่างที่บอกนั่นแหละสิบเก้าเมษายน หมอก็ไม่นัดละทีนี้ ดีขึ้นเยอะดีขึ้นเยอะคลิปก็ไม่ได้ลงนานเลยช่วงสงกรานต์ก็ไม่ได้ลงครับลุงเนตรพักผ่อนร่างกายก็ไม่ค่อยไหวช่วงนี้ หมาย หาทำคลิปก็หายากช่วงนี้ฝนก็ตกนะครับพายุเข้า ออกทำคลิปยากเหลือเกิน ไปทางไหนก็ไม่ค่อยได้ พายุลูกเห็บก็เข้าบ้านลุงเนตร ตามเครื่องก่อนเนาะปานางเนาะ
ตำเครื่องก่อน
ตามเครื่องก่อนเอา เดี๋ยวไปดูกันว่าปานางจะทำแบบไหนนะ สูตรปานางเนี่ยอร่อยทุกสูตรอะไม่เชื่อเคยดูกันแล้วกันเพราะว่ามีผงลำกับผงอร่อยเยอะเลย <laughs> เกือบใช้ได้ยังปานาง
เกือบละ
เกือบใช้ได้แล้วครับไม่ต้องตำละเอียดนะ ไม่ต้องตำละเอียดครับเครื่องมันเนี่ยเราจะได้กินกินสมุนไพรที่เรียกว่าสมุนไพรนั่นแหละมีข่ามีหอมแดงมีกระเทียม เอาใส่พริกใส่พริก อ่าใส่พริกลงไปใส่เผ็ดลงเนี่ยก็กินไม่ได้เนาะช่วงนี้งดอาหารรสจัด หมอสั่งหมอสั่ง ไม่เชื่อหมอก็ไม่ได้ <laughs> เอาตำให้มันเข้ากันอีกทีนึง แล้วก็ไปดูวิธีการทำตอนคั่วของปะนางนะสูตรปะนาง เขาเรียกว่าคั่วจักรจันทร์สูตรเหนือ สูตรเหนือครับ ส่วนมากจะทำแบบนี้นะเนาะแม่นก่อน
อืม
สูตรเหนือจะคั่วแบบนี้ครับ ก็แล้วแต่ละภาคเนาะ การทำอาหารเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอก ใครชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้นแหละสูตรใครกับสูตรมัน อร่อยใครอร่อยมัน
เอาละ
เอาเอาเอา เริ่มทำกันเลยปะนางใส่น้ำมันก่อน ทอดครับเนาะ
ทอดแมงก่อน
อ่าทอดแมงจักจั่นก่อนแมงจักจั่นลูกแมงจั่วครับแมงจ้าแมงจ้า ทอดให้มันกรอบ น้ำมันใช้ได้ยัง
ได้แล้ว
เวลาทอดเนี่ยมันต้องดังโซ่นะถ้ามันดังโซ่เนี่ยน้ำมันบะเดือด <laughs> โซ่ก็เอา โอ้โซ่อยู่ โซ่แล้วโซ่แล้วทอดครับทอด มันหากินยากนะครับแมงจักจั่นอ่อนเนี่ยตัวจักจั่นอ่อนเนี่ยหากินยากส่วนมากก็จะเป็นตัวจักจั่นแก่เนาะ ที่หากินกันอ่ะ จักจั่นอ่อนเนี่ยนานๆทีมันถึงจะออกปีนึงครับ ถ้าบ้านลุงเน่จะออกเดือนเมษานะเดือนเมษายน เดือนเมษาครับ ที่อื่นนี่ไม่รู้นะทางบ้านอื่นเนี่ยจังหวัดอื่นลุงเน่ก็ไม่รู้เนาะว่ามันออกเดือนไหน แต่ถ้าบ้านลุงเน่เนี่ยเขาเก็บมากันเป็นสิบสิบปีแล้วนะครับ หาเก็บแบบเนี้ย ก็ยังไม่เห็นมันสูญพันธุ์เลย เยอะเลยเยอะเลยเก็บมาเป็นสิบปีแล้วนะครับเห็นเขาเก็บมาขายกันเนี่ยลุงเน่ก็เก็บมากินบ้างเอาแค่พออยู่พอกินเอาละ ทอดมากรอบด้วยจะได้
กรอบ
ถ้าประกอบมันล้ำเหรอ
อืม
<laughs> ถ้าไปกรอบปะนางบอกว่าไม่อร่อยหรือว่าบะล้ำนั่นแหละ รอมันสุกรอมันสุกรอมันกรอบครับ ฮะ
มันอ้วน
มันตุ้ยมันด้วยมันอ้วนมันตุ้ย ภาษาเหนือมันว่ามันตุ้ย
<laughs> มันฟอง
<laughs> อืมมันตุ้ยมันตุ้ย
<laughs> มันโดนน้ำมันแล้วมันฟอง
อืมกำยองเนี่ยกำยอง มันตุ้ย หอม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  รอมันเหลืองเนาะเหลืองซึ่งปึงอะ <laughs> พูดง่ายๆเหลืองซึ่งปึง
เรามันเหลืองซึ้งๆ
เนี่ยเนี่ย หลังจากสงกรานต์ไปแล้วกำลังลงคลิปแรกนะครับเนี่ยลุงเนตรนะ โอ้ยกว่าจะได้แต่ละคลิปออกไปหาทำคลิป โชคดีได้แมงจักจั่นอ่อน ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งครับเอาของแพงของแพง
โอ้ขนาดนั้น
อืมเกือบได้ที่แล้วนะเนี่ยเกือบได้ที่แล้ว น่ากินเลยครับน่ากินเลย ถือว่าน่ากินเลยนะจริงๆเอาตำน้ำพริกก็ได้นะครับเนี่ยจักจั่นเนี่ยตำน้ำพริกก็ได้ แต่ป้านางชอบกินคั่ว คั่วสูตรเหนือใส่เครื่องเยอะๆป้านางบอกล้ำ <laughs> ล้ำแต่มันล้ำแต่ผู้นี้
ขนาดชอบกินเครื่องมัน
เออป้านางชอบกินเครื่องมันวะแต่ตัวจักจั่นนี่ กินหรอ
<laughs>
<laughs> ก็นึกว่าบัดชอบกินตัวจักจั่น เห็นว่าชอบกินแต่เครื่องเคียงมัน
กินอยู่กินอยู่
อืม ไม่งั้นรู้ได้ก็จะให้คั่วแต่เครื่องเคียงมากินน่ะถ้าไม่กินตัวจักจั่นนะ
กรอบละกรอบละ
<laughs> คุยกันไปคุยกันไปได้แล้วกัน
กรอบแล้วกรอบแล้ว
ได้แต่เออ
เดี๋ยวละ
เอาเอาเอาได้แล้วก็ตอนเยี่ยอย่างต่อ
เอาออกก่อน
อ่ะให้มันสะเด็ดน้ำมันเนาะ
อืม
อ่ะตักออกก่อนครับตักออกก่อน อืมโอ้ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เนาะ
อืม
รู้ว่ามันปอง
มันฟองนี่
<laughs> มันปอง โอ้หอมหอมเหลืองซึกปึงครับเหลืองซึกปึง ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อนเนาะ แล้วก็ดูขั้นตอนการทำของมะนางตอนต่อไปติดตามครับติดตาม คั่วจักจั่นสมุนไพรสูตรเหนือนั่นแหละลูกนี่ตั้งชื่อเมนูนี้ให้ปะนางปะนางถามชื่อเมนูอะไรก็ไม่บอกเออนอ
ขั่วแมง
อืมคั่วแมง มาขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อ
ขั่วพริก
คั่วพริกน้ำมันเดือดยังน่ะ
เสร็จแล้ว
เออเดือดละเดือดละเดือดละมันต้องโซ่นะถ้าน้ำมันเดือดมันต้องดังโซ่ นี่ ทีนี้แหละ <coughs> ได้การละฉุนแล้วครับ
อันปรุงเลยปรุงเลย
โอ้ฉุนฉุน อืม ผงล้ำใส่ลงไปผงล้ำ นะผงล้ำสองช้อนน้อยๆ <laughs> สองช้อนน้อยๆตามด้วยผงฮะ
เกลือ เกลือ
เกลือกะนัวผงอร่อย มาใส่น้ำปลากะ
ใส่
อ่ะใส่เอาใส่เกลือไปก่อนโอ้หอมฉุยหอมฉุยมันหอมกระเทียมเนาะหอมกระเทียมหอมแดงอ่ะผงละผงอร่อยผงอร่อย หนึ่งช้อนใหญ่ๆ <laughs> เนี่ยมันอร่อยตรงนี้แหละ คุยกันไปสนุกสนาน นานๆทีปะนางจะออกคลิปเนาะโอ้ ปะนางเปิดหัวคลิปแรกเลยนะหลังจากสงกรานต์แล้วเนี่ยโอ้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  โอ้โอ้เดี๋ยวกล้องล่มก็ไม่ได้หัน <laughs> ปะนางออกคลิปคลิปแรกเลยนะเปิดหัวหลังจากที่สงกรานต์แล้วเนี่ย เอาน้องนานๆทีมีโอกาสก็ให้ปะนางทำกับข้าว เดี๋ยวมันฉุนฉุนหน่อย <coughs> คั่วให้หอมคั่วให้หอม คั่วให้เครื่องสุกอะ
อืม
โอ้ ฉุนแต่ล้อฉุนแต่ล้อโอ้โห เนี่ยอาหารเหนือครับสีสันก็จะประมาณเนี้ย สูตรปะนางสูตรปะนางเอา ไม่อร่อยให้มันรู้ไป
ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย
อ่าซีอิ๊วขาวนิดหน่อยนิดหน่อยพอนะอย่าไม่เค็มนะเค็มกินได้นะ แต่น่ากินไหมครับ คั่วแมงจั่วหรือว่าคั่วแมงจักจั่น ใช้เป็นกับแกล้มก็ดีเป็นกับข้าวก็อร่อย แต่วันนี้กินข้าวเช้าปูแหงงดกันก่อน โอ้แต่ตอนเย็นๆเนี่ย ปะนางขายไม่ได้นะ น้ำไม่ฟองน้ำไม่ฟอง กินทุกวันผอมลงทุกวันนะปะนาง โอ้ย ผอมลุงปิ้น
พร้อมขึ้นพร้อมขึ้น
อืมผอมขึ้นผอมขึ้นเอา ทุกอย่าง โอ้โหฉุนน่ะฉุนน่ะ <coughs> แต่น่ากินมากนะครับน่ากินน่ากิน เอาสูตรใครสูตรมานะใครจะทำแบบไหนก็ทำไปเลยใครชอบแบบไหนก็ทำไปเลยสูตรอาหารเนี่ยเอาใส่ลงใส่ลง
นี่
จักจั่นใส่ลงไป แม่อร่อยมันรู้ไปสิ น่ากินครับน่ากิน เดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน ข้าวเช้านะครับเนี่ยข้าวเช้าเมื่อคืนนี้ ส่งมาตอนเช้าทำกับข้าว นี่นี่นี่เป็นไงครับสีสันน่ากินไหม ลุงเนตรว่า ทางภาคอื่นคงไม่คั่วแบบนี้นะ
ใครสูตรมันอ่ะ
อืมทางเหนือส่วนมากจะคั่วแบบนี้เนาะ
อืม
แบบนี้ครับ คั่วจักจั่นสมุนไพร <laughs> เมนูเมนูคั่วจักจั่นสมุนไพร
สูตรปะนัง
อืมสูตรปะนางเอา เดี๋ยวขอมันมาล้ำกันเด้อฮะเขาปะโคงนะ เศร้า
เออ จักรจันทร์บิน
อืมมันตายเลยมาบินที่ไหนท่านกว่าจะได้แต่ละโตนะ มันจะบินไปไหน สุกหรือยังมันนางใช้ได้ยังนะใช้ได้ยัง
แล้ว ได้ละได้ละ
อ้าวใช้ได้ละใช้ได้ละเคาะติ๊กติ๊กกับมาขางกับเคาะติ๊กติ๊ก
มันลำตัดเนี่ย
อืมเอาลำตาเนี่ยกับลำตาเนี่ย สุกแล้วครับไปตักใส่จานเนาะตักใส่จานแล้วก็ไปชิมด้วยกันตักใส่จานตักใส่จาน
ได้ละ
นี่ ใครไม่ลองไม่รู้หรอกว่ามันอร่อยขนาดไหน <laughs> ไปเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันลุยมามามากินข้าวกับข้าวมีกี่อย่างมานาง
สามอย่าง
สามอย่างมีต้มไก่
ต้มไข่
มีไข่ต้ม <laughs> แล้วก็คั่วแมงจักจั่นนะครับแมงจั่วนี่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  มาลุยลุยลุยบอกแล้วอยู่บ้านเนี่ยอยากกินของดีๆก็หากินเอาเนาะ ไปอยู่ทุ่งนาหากินอะไรก็ได้มีอะไรก็กินไป ชอบใครชอบมันครับมาลุยครับลุยกินข้าวก่อน มากินข้าวเช้าด้วยกันครับ ลุงเนตรยอกต้มไก่ก่อน <laughs> โอ้โล่งคออืม
เป็น
อืมถุงแยงยกงดก่อนนะถุงแยงงดก่อน
งดก่อนงดก่อน
เดี๋ยวลองจิ้มด้วยครับเมกจั่วเมกจั่วจักรจันทร์วันนางบอกลำครับบอกเจ๋งปิ้งนี่ โอ้ เฮ้ยลำแต่แต่เว้ยพูดมันมันมันเนาะ มันมันอืม ลำครับลำอย่างนี้เลย มันหากินยากอ่ะมันแพงอ่ะ ปีนึงได้กินนะครับ อืมเวลาเก็บเก็บทีละตัว เวลากิน <laughs> ยอกกับสามสี่ตัว <laughs> เข้ากันครับอืม เนี่ยปนางทำอะไรไม่เป็นก็คิดไว้ก่อน ต้มไข่ <laughs> เอาเอา อร่อยครับอร่อย ถือว่าอร่อยเลย เดี๋ยวก็ต่อไปก็จะพยายาม ลงคลิปเนาะ ไม่ได้ลงคลิปหลายวันเลยก็โอ้โหนี่ดูได้ก็คิดถึงเพื่อนเรา เอฟ ซี มากนะ ฝนก็ตก เอา ค่อยๆทำไปเนาะ พักผ่อนบ้าง อย่าเพิ่งลืมกันนะ ลุงเด่นเป็นคนกินข้าวเร็วแบบนี้ไม่รู้เลยเจ็บท้อง ไปนั่งกินข้าวช้า <laughs> กินไปนั่งกิน
เสร็จแล้ว
ไม่ได้กับแมงจั่วแมงจั่วกินก็มึงกินเนี่ยอ่ะ
เสร็จแล้ว
อืม ต้มไก่เนี่ยอร่อยนะเนาะ <laughs> อร่อยกว่าน้ำพริก
ต้มเค็ม
อืม ต้มเค็มอ่ะน้ำบอกต้มเค็ม ต้มเค็มเนี่ยกินได้ก็ เอาเอาเอา เอาละเดี๋ยวเนี่ยปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะแล้วก็จะกินข้าวต่อ ข้าวเช้าเนาะข้าวเจ้า เมื่อคืนไปส่องแมงจักรจันทร์มาแล้วก็ตอนเช้ามาปะนางคั่วครับเลยกินข้าวเจ้าผู้แงนเลยพัก <laughs> พักก่อนพักก่อนอ่ะปิดคลิปเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเน่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเน่กับปะนางด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเน่กับปะนางลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับวันนี้ไม่ได้ตำน้ำพริกอะ
คั่ว
คั่วคั่วแล้วก็ต้มไก่ แล้วก็ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
<laughs> เจ๋งเป้ง <laughs> ลุย อืมเหมาะเลย